โอ้ยายนางเนี่ยไม่ปิดประตู เดี๋ยวยุงเข้าเนาะ จ้าเดี๋ยวยุงเข้า ฮะ โอ้โทรศัพท์ใครล่ะลูก โอ้ของยายนาง โทรศัพท์ยายนางลูก โทรศัพท์ยายนางเอาไว้ให้ยายนางนะยายนางเข้าห้องน้ำมา เอาให้ยายนางเลยนะ น่านไม่ปิดอีกแล้วเอ้าน้องเพชรเนี่ย น้องเพชรไม่ปิดประตู โอ้ยน้องพลอย พนิดายา อืม อ่าอ่า อ่าเอาออกมาเร็วออกมา พูดอะไรนะคะ อืมไหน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 เอาขึ้นไปขึ้นไปสองคนเลยค่ะ ขึ้นไปนะคะอ่าเข้าไปดีๆนะคะ อ่าแล้วก็เต้นอยู่ในนั้นเลยค่ะ ตื้อดึงดึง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 แล้วก็ตึดึงดึงตื้อดึงดึงแล้วก็ตึดึงดึงตื้อดึงดึงแล้วก็ตึดึงดึงเตอดึง ดึงเตอดึงดึงเตอดึงดึงตึดึงดึงแล้วก็ตึดึงดึงตึดึงดึงแล้วก็ตึดึงดึง
อากาศหนาวว่ามักดอกแม่ อากาศหนาวว่าเพื่ออากาศร้อน
โอ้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 ฮันโอ
อุ้ยเอานี้เอานี้โอ้ยห่างแล้วเอานี้เอานี้
้ เอ้ยยายยายยายนางนางมั่งอันนี้นางมึงแขนข่อยนั่น
เดี๋ยว
อันอันจะเป็นโควิดผุดจะบังจะบังมันมันมีแห้งได้ดินี่เออน่ะ แม่ โอ้ยพี่น้องพอดีบ่อยฟัง ปื๊ดนี่แม่ โอ้ยมันมันเศร้าแล้วลูกเศร้าแล้ว เศร้าแล้วจ้า
เอ๊ะเดียว
เนี่ย นี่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 มอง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 นี่ เวลามันสิขึ้นมาสิย้ำข่อยยกไปสิมันสิขึ้นก้อนโอโลโอโลมาแล้วมือตรงนี้ข่อยสิบ่มีแฮงเลยเด้นี่มันสิบ่มีแฮงมันนี่ร้านเตะบาทเดียวเศร้าเลยพี่น้อง
เอาจากสุดแล้วเอาเตะออก
เออ <coughs> บ้านเนี่ย
เอาคนละอันคนละไปเอา
นี่นี่มันมันเป็นบ่เศร้าจักเทีย
เอา
ได้ยาดี
เอาไปมา
<laughs> ได้ยาดีเตะบาทเดียวเศร้าเลยแขนข่อย
นั่นออกแล้ว
เขาเออเขาพากันเลี้ยวเบิ้งอยู่นี่ว่าข่อยห้องเนี่ยงข่อยเจ็บอ่ะนะมัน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 สิกึ่งขึ้นมาสิแขน เป็นว่าเศร้าจักเทีย
อืม
อืม ห้างเทียข่อยเฮ็ดอยู่ผู้เดียวโอ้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  บัดนี้ยามนั้นก็เศร้าเศร้าซื่อๆนี่
แล้วแล้ว ตกไป
ละ ยายให้ได้กินข้าวอยู่
กินแล้ว
อับ กินข้าวง่ายอันบางบางอันนี้ไหม
ไป
บัดนี้บัดนี้สิกินข้าวเที่ยงได้บัดนี้ หาย หายเลยลูก หาย หายเลยนะ อืม
กล้วยตัวนี้หน่อย
แดดนะลูกนะแดดนะ คอยจะตำอยู่แล้วนี่เหรอคอยจะเฮ็ดเผ็ดๆกิน หนูกินส้มตำกับยายไหม กินส้มตำกับยายไหมลูก ยายหิวข้าวแล้ว
เอ๊ะบาทเดียว
อืม เออไปไป เออเออค่อยๆลงนะลูกนะค่อยๆลง อึบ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 เอ้ยเอ้ย สวัสดีนะคะคุณยายหิวข้าวแล้วคุณยายไปกินข้าวก่อนเด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้องป้องไป อย่าลืมเด้อค่ะยายแตนยังร้อนอันยังเฮ็ดผ้าป่าคือเก่าอยู่เด้อค่ะโอ้ยายปักหมุดมาเป็น <laughs> ก็บอกทาง วันที่สามสิบ สวัสดีค่ะคุณยายหนูบรรเลงแล้วค่ะตอนนี้